สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเรา 3 คนอีกครั้งนะครับผมใน Brother Reaction
เย้เย้
วู้วันนี้มากับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ไม่เคยได้ขันชัวร์เลย
เพลงใหม่เขา
ออกเพลงใหม่ด้วยเหรอ
โอ้โหนะครับวันนี้เรามากับน้องเท ว้าวคนที่เต้นเหมือนเดิน ที่เราเคยพูดไว้
เขาเรียกว่าเต้นได้เป็นธรรมชาติเหมือนเดินถ้าใครไม่เคย
คือถ้าเดินน้องเต้นนี่สะดุดล้ม
แต่ว่าถ้าเต้นไปด้วยนี่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกลับมาก่อนวันนี้เราอยู่ในเพลงที่ชื่อว่า STUNNER ครับผมโอเคแล้วก่อนไปดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ก็ผม Let's go เต้น STUNNER
เฮ้ยโอ้โห
Only you baby เฮ้ยโคตรเท่ เจ๋ง
เฮ้ย
เทนเน็ต
เทนเน็ตเทนเน็ตเทนเน็ต
ให้จ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอาเงาไปด้วยเอา เฮ้ย เจ๋งว่ะเดี๋ยวนี้วีไปแบบไปไกลโคตร
อุ้ยด้านหลังเขาทำไงวะ LED จอเลยอะ
วิเชียวอ่ะ วิชัว
วิชวน
เฮ้ยชุดโคตรเท่
ทรานส์ฟอร์เมอร์
ไม่ใช่เหมือนในนี้เลยเซนเซย่า
เก่าเยอะ เจ๋ง
โอ้
โอ้ห้องพังเพิ่ม
เฮ้ย
โอ้ ว้า
เฮ้ยสุดเท่
เฮ้ย
แหละ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเจ๋งว่ะ choreo นี้
เท่แบบ เฮ้ยเจ๋งนะ
เจ๋ง กูโคตรเท่เลย
โอ้
มาเลย
โอ้ย
พี่ก็เท่เกิน
เออ ชอบ การออกแบบเขาเนาะมันแบบมัน
ใช่
บอกมันคืออะไรสักอย่างเนี้ยบอกเดี๋ยว
ว้า
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
เนี่ย
เคส
เจ๋งว่าเพลง เชฟ layer เพลงเยอะ
โอ้โอ้ยผู้ชายที่ไหนอะ
สุด
โอ้ มัน
ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าลืมไปแล้วว่าเป็นคนไทย <laughs> ดูเป็นแบบว่าเคป๊อปไปแล้ว
เป็นแบบเป็น star K-pop
เป็น star K-pop ไปแล้ว
โอ้โห ไม่แต่ TEN เขา
มาตรฐานดีมาตรฐานเดิมเลยสำหรับผมนะ
ใช่
ทั้งตัวเพลงและตัว MV ครับ
ดีเลย
สิ่งที่แตกต่างกันสำหรับผมผมคิดว่าความสร้างสรรค์ของในแต่ละ MV ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่
ทั้งเรื่องเพลงแล้วก็ MV อะเนาะ
แต่เต้นเก่งนะเขาเต้นเก่งมากเลยนะ
อยู่แล้ว
เขาเก่งแบบเก่งเก่งเก่ง
อยากรู้ว่าแบบว่าเขาเป็นคนแบบว่าคิด choreo ไอ้ที่แบบ
เอ้ยเหมือนที่มันคนเรื่อยๆมันเหมือนแบบ
ที่มันแปลกๆอะผม
มันเหมือนผมทำให้นึกถึงอะไรวะตีนึกถึงเรื่องแวมไพร์อะที่คนที่
Twilight
ไม่ใช่แวมไพร์แวมไพร์ Legacy แวมไพร์แบบนี้เลยอะ โอ้ช่างแม่งเนี่ย คือมันเป็นแบบคือเรื่องของเรื่องคืออ่ะผมจะเล่าให้ฟังมันเหมือนว่าเอาคือเขาอ่ะมันจะมีปีกใช่ไหมแวมไพร์มันจะมีปีกมันจะบินได้มันจะมีผ้าคลุมอ่ะ
มึงไปดูที่ไหนมาเนี่ย
มีเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์
อ๋อโอเค
เขาเอาค้างคาวมาทำเป็นแบบผ้าคลุมมันคล้ายๆ choreograph นี้แบบมาเป็นยุบยับยุบยับ
อ๋อมาแบบว่าแบบ
ได้คือด้านโทเหรอ
เออได้คือด้านโทหรือไอ้นี่อีกอย่างหนึ่ง Doctor Strange นึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหม
ไอ้ Multiverse of Madness นะ
คือเหมือนว่าคนเป็นแบบว่าไอ้นี่เป็นผ้าคลุม
เป็นแบบเป็น
feel เหมือนแบบ symbiote อะแบบรึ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 บอะไรอย่างนั้น
symbiote
งงเลยทีนี้นะ
ทีนี้ซิมอะไรของพวกมึงเนี่ย symbiote เดี๋ยวแดกคูล่า
แต่ดีแต่ดีครับ
ดีดีดี
เป็นการออกแบบออกมาได้แบบ
ใช่
ดูดีเลยอ่ะ
ดูแปลกใหม่ด้วยกับ choreography แบบนี้
จริงๆเพราะภาพที่เราเห็นมันจะมีแบบว่ามันจะมีแบบว่าภาพเป็น background อ่ะแล้วพอเป็นคอมเมนต์มันดูมี layer มันดูมีแบบอะไรนะ
ใช่ใช่มันเล่นอะไรเยอะแล้วก็ถือว่ามาตรฐาน MV เกาหลีมันแบบ
อย่างนี้อยู่แล้วอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วก็แบบ up ขึ้นไปเรื่อย
โอ้ยเพิ่งรู้ว่า TEN เขาเพิ่งไปดูอายุเขามาเขาเราผมก็ไม่ได้จำอายุเขานะแต่รู้เขายังเด็กอยู่นะเราอะ
เอา
ทอดถอน
อยู่ดีก็น้อยใจตัวเองทั้งนั้น
โอ้โหนะเพลงนี้
ดีดีดี
ลองไปฟังดูนะครับ
ลองครับ
ใครเป็นแฟนคลับ TEN น่าจะชอบอยู่แล้วเพลงสไตล์นี้ก็คือฟังง่ายนะผมว่า
นอกจากฟังเรามาดู MV ด้วยครับผม MV ก็
ใช่
MV ดี MV ดี MV
ดีเลยครับ
คือ TEN เท่เลยหล่อเลย
เย้
แล้วก็ MV หล่อนะสูตรสูตรสวยมากเลย
เออหล่อเลย
อ้าว
ไม่ก็สูตรสวย
อยากได้สูตรใหม่
อยากได้สูตรแล้ว
นะฮะ
นะครับผม
โอเค วันนี้เรียบร้อยครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่รับชมคลิปกับพวกเรานะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปพวกเราทั้ง 3 คนกราบขออภัยมาณที่นี้ครับผม
ได้ครับผมวันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปก่อนนะครับผมไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมไปก่อนละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าแต่เขาตัดสูตรร้านไหนวะ
จุดคิวมั้ง
สูตรเตี๋ยว
ตัดไม่ทันกัดต้องไม่ทันนะ